ไวรัสสายพันธุ์เดลต้าแพร่เร็วกว่าที่คิดไว้มาก ใช้เวลาเพียงเดือนเดียวครองกรุงเทพไปแล้ว 86.2% และต่างจังหวัด 70.9% จากสถานการณ์การระบาดของโควิดระลอกที่ 3 ของประเทศไทย ซึ่งเริ่มขึ้นตั้งแต่วันที่ 1 เมษายน 2564 โดยพบว่าเป็นไวรัสกลายพันธุ์ สายพันธุ์อัลฟาหรือของอังกฤษ ซึ่งมีความสามารถในการแพร่รวดเร็วกว้างขวางกว่าสายพันธุ์เดิม 70% จึงทำให้มีการติดเชื้อในช่วงเดือนเมษายนและพฤษภาคมค่อนข้างมาก คือมากกว่าระลอกที่ 2 แต่ในเดือนมิถุนายนก็เริ่มพบไวรัสกลายพันธุ์สายพันธุ์เดลต้าหรืออินเดีย ซึ่งมีความสามารถในการแพร่ระบาดมากกว่าสายพันธุ์อัลฟาเพิ่มขึ้นไปอีก 60% จึงทำให้อัตราการแพร่ระบาดของโควิดระลอกที่ 3 เพิ่มขึ้นเป็นอย่างมาก จนกระทั่งวันนี้มีผู้ติดเชื้อเพิ่มวันเดียวมากกว่า 20,000 รายเข้าไปแล้ว จากการติดตามของกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์ได้เก็บตัวเลขไวรัสสายพันธุ์ต่างๆของการระบาดทั้งในกรุงเทพ ส่วนภูมิภาคและภาพรวมของประเทศไทย พบว่าจากการเก็บตัวอย่างในช่วงวันที่ 24 ถึง 30 กรกฎาคม 2564 ในเขตกรุงเทพพบสายพันธุ์เดลต้าถึง 86.2% สายพันธุ์อัลฟา 13.8% และไม่พบสายพันธุ์อื่นๆ ส่วนในภูมิภาคนั้นพบว่าสายพันธุ์เดลต้าพบมากถึง 70.9% สายพันธุ์อัลฟา 27.9% สายพันธุ์เดลต้า 1.2% โดยส่วนใหญ่นั้นจะพบในภาคใต้ ในภาพรวมของทั้งประเทศนั้นพบว่าสายพันธุ์เดลต้าพบถึง 78.2% สายพันธุ์อัลฟา 21.2% และสายพันธุ์เดลต้า 0.6% นั่นหมายความว่าในขณะนี้สายพันธุ์เดลต้าได้ขึ้นมาเป็นสายพันธุ์หลักทดแทนสายพันธุ์อัลฟาครบทั้งในกรุงเทพและส่วนภูมิภาคแล้ว โดยถ้าเปรียบเทียบ 1 เดือนย้อนหลัง ระหว่างวันที่ 21 มิถุนายนถึงวันที่ 30 กรกฎาคม ในเขตกรุงเทพมหานคร พบสายพันธุ์เดลต้าเพิ่มจาก 32.4% เป็น 86.2% ส่วนสายพันธุ์อัลฟาลดลงจาก 67.5% เหลือเพียง 13.8% สำหรับในส่วนภูมิภาคนั้น พบสายพันธุ์เดลต้าเพิ่มจาก 7.3% เป็น 70.9% และสายพันธุ์อัลฟาลดลงจาก 87.6% เหลือเพียง 27.9% ในภาพรวมของทั้งประเทศ พบสายพันธุ์เดลต้าเพิ่มจาก 16.6% เป็น 80.2% ส่วนสายพันธุ์อัลฟานั้นลดลงจาก 80.2% เหลือ 21.2% นั่นก็หมายความว่าไวรัสสายพันธุ์เดลต้าใช้เวลาเพียงเดือนเดียวก็สามารถขึ้นมาเป็นสายพันธุ์หลักของประเทศได้แล้ว และคาดว่าคงจะเป็นสายพันธุ์หลักที่จะครองพื้นที่ครบ 100% ในเวลาไม่นานนัก ทำนองเดียวกับสายพันธุ์จากประเทศอังกฤษ ทำให้อัตราการแพร่ระบาดของโควิดในระลอกที่ 3 ยังคงมีความรุนแรงต่อเนื่องต่อไป โดยที่ในขณะนี้ยังตรวจไม่พบไวรัสสายพันธุ์แลมดาและเอปซิลอนแต่อย่างใด แหล่งข้อมูลอ้างอิงจากกรมวิทยาศาสตร์การแพทย์กระทรวงสาธารณสุข